สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะมา ถอดเบาะนะครับ เบาะมอเตอร์ไซค์ครับ ถ้าเขารั่วแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ต้องรีบเอาไปซ่อมด่วนเลยครับ เพราะว่า ช่วงนี้เดือนมิถุนายนช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนครับ เวลาฝนตกนะครับ เขาเข้าตรงนี้นะครับ แห้งยากมากครับ กว่าจะแห้งนี่มันเป็นฟองน้ำครับ เขาจะดูดซับน้ำไว้นะครับ อย่างนั้นเรา รีบแกะเขาออกเลยครับ วิธีแกะนะครับ เราก็ไปให้ ช่าง ที่ทำเบาะรถยนต์นะครับทำให้เลยนะครับ นี่เราจะแกะ นี่ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาตรงนี้ออกมาก่อนนะครับท่านผู้ชม เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะทำกันอย่างไรนะครับ นี่ครับใช้ตัวทีเบอร์10ครับ ตัวทีเบอร์10ขันเลยครับ ใส่ตรงนี้ไว้ครับ ใส่ในกระเป๋าครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันจะหาย <laughs> แล้วก็ มาขันจากตรงนี้ออกครับ เดี๋ยวก็เรา ก็มา เราเอาแต่ตัวพวกนี้ไปครับ เดี๋ยวให้ เราก็มาประกอบที่บ้านเอาครับ ตรงนี้ไม่ต้องเอาไปครับ นี่ครับเอาแค่นี้ไปครับ อันนี้เก็บไว้ที่เราหมดเลยครับ เพราะว่า ถ้าเอาไปพบนี่ครับมันชอบหายครับ เพราะทุกอย่างเรารู้หมดแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีบูทมีอะไรจำไว้ครับ มีบูทอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างแล้วก็ใส่ไปตรงนี้แล้วครับ กันหาย ถ้ามีเดียวนี้นะครับ แบบนี้เอาไปเลยครับ ผมจำได้ประมาณไม่เกิน200ครับ หุ้มเบาะนี่นะครับ อ๋อนี่แหวนเอาใส่เข้าไป แหวนมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างออกให้หมดครับ แหวนออกให้หมด นี่ไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะรอร้านเขาเปิดครับตอนนี้ยังเช้าอยู่ครับนู่นนะครับ8-9 โมงแล้วครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูการประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมเราได้เบาะที่หุ้มใหม่มาแล้วนะครับ นี่ครับสภาพของเขาครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับ นี่ครับใหม่เอี่ยมครับ ปั๊มเนี่ยมาด้วยครับ <laughs> Honda ท่านผู้ชมรู้ไหมครับที่จังหวัดน่านราคาเท่าไหร่ครับ หุ้มแบบนี้ครับ ผมว่าไม่แพงนะครับ150 บาทครับ <laughs> อ้าวมาประกอบกันเลยครับ ผมก็ลืมแล้วครับนี่ทำยังไง <laughs> เอา ประกอบกันเลย อันนี้อยู่ตรงไหนนี่เอ่ย โหเละเป๊ะครับท่านผู้ชม น่าจะใส่เข้าไปก่อนครับ ใส่เข้าไปก่อน น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันมีบูทใช่มันมีบูท ใส่ตรงนี้ถูกต้อง มันมีบูทครับมันมีบูท เอาบูทใส่ลงไปเอา บูทใส่ตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ใส่ลงไป ได้ แล้วก็แหวนนี่ต้องใส่ตรงไหนเอาตรงนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ครับแหวนตรงนี้ แหวนน่าจะอยู่ตรงนี้ อ๋อ แหวนน่าจะอยู่ตรงนี้ อ๋อแหวนไว้ตรงนี้ใช่ แหวนอยู่ตรงไหนเอ่ยลืมแล้วครับลืมแล้ว แหวนน่าจะอยู่ข้างล่างนี้อ๋อ อยู่ข้างล่างนี้ ถูกต้อง แล้วก็ ค่อยใส่เข้าไป บูท ร่องมันนิดเดียวครับท่านผู้ชม เข้าอีก เรียบร้อยครับ ไปก็ ประกอบ จากตรงนี้ลงไป ประสบความสำเร็จครับท่านผู้ชม เรียบร้อย เก็บอันนี้ไว้ใส่นะครับ เป็นเครื่องมืออะไร ใส่ลงไป นะครับ ต่อไปนี้เราก็ สามารถที่จะเอาไปใช้ ลุยฝนได้เลยครับ การเอาเบาะไป หุ้มหนังใหม่ครับ ก็ เสร็จไว้เท่านี้นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆครับ